วัดเมืองตั้งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นวัดหลวงที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามในช่วงสมัยรัชกาลที่สามและรัชกาลที่สี่มีการอพยพของชาวจีนจำนวนมากมายังไทย ในการเดินทางครั้งนี้ก็มีกลุ่มอั้งยี่
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสมาคมลับจีนได้เดินทางร่วมเข้ามาด้วย
มีบางส่วนที่รวมตัวกันเป็นสมาคมลับเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มตัวเอง แต่เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้ากลุ่มเหล่านี้เริ่มมีอิทธิพลมากขึ้นจนกลายเป็นองค์กรที่มีโครงสร้างคล้ายมาเฟีย บางกลุ่มเริ่มขยายอำนาจไปสู่การค้าฝิ่น การพนัน และการเก็บค่าคุ้มครอง ทำให้รัฐบาลไทยภายใต้การนำของรัชกาลที่สามและรัชกาลที่สี่พยายามจำกัดอำนาจของกลุ่มอั้งยี่ เนื่องจากเกรงว่ากลุ่มเหล่านี้จะกลายเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ มีการออกกฎหมายเข้มงวดเพื่อควบคุมอั้งยี่และสั่งปราบปรามอย่างรุนแรง กลุ่มอั้งยี่ในกรุงเทพและภาคกลางวางแผนลอบโจมตีสถานที่ราชการและยึดอำนาจ สิ่งนี้ทำให้กลุ่มอั้งยี่บางกลุ่มเลือกที่จะตอบโต้ด้วยการก่อกบฏขึ้นในประเทศไทย จุดมุ่งหมายของพวกกบฏก็คือการต่อต้านการเก็บภาษีและต้องการมีสิทธิปกครองตนเอง โดยที่ไม่ให้ทางการเข้ามายุ่ง และแล้วแผนการกบฏก็ถูกเปิดเผยก่อนลงมือ ทางการไทยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้และจับกุมและประหารชีวิตหัวหน้ากบฏ
บ้างก็ถูกล่า บ้างก็ถูกประหาร แม้แต่ถูกฝังทั้งเป็นภายในกำแพงวัดอันเงียบสงัด เสียงกรีดร้องดังไปทั่ววัด แต่พวกเขาไม่ได้จากไปอย่างสงบ แต่กลับกลายเป็นวิญญาณเฝ้าวัด ถูกกักขังไว้ในความโกรธแค้น หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าววัดเมืองก็กลายเป็นสถานที่ชาวบ้านได้เล่าขานถึงความเฮี้ยนของวิญญาณอั้งยี่ มีผู้คนรายงานว่าเห็นวิญญาณในรูปแบบต่างๆ ชายชาวจีนที่มีเลือดท่วมตัว เดินหิ้วศีรษะอยู่รอบวัด บางคนก็เล่าว่าเห็นวิญญาณคนจีนอยู่เต็มลานวัด และบางครั้งก็เห็นวิญญาณเดินโซเซ ไส้ไหลมั่ง แขนขาดบ้าง ขาขาดบ้าง สภาพผอมแห้ง กันว่าวิญญาณเหล่านี้ยังคงวนเวียนอยู่เนื่องจากไม่ได้รับการทำบุญหรือพิธีกรรมทางศาสนา แม้ว่าปัจจุบันนี้วัดปิตุลาธิราชรังสฤษฎิ์จะได้รับการบูรณะและไม่มีร่องรอยของการประหารเหลืออยู่แต่ตำนานและเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณอั้งยี่ที่เฮี้ยนยังคงถูกเล่าขานในชุมชน ทำให้วัดแห่งนี้เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชื่อเสียงเรื่องความน่ากลัว